เมื่องวด สองหนึ่งก็ถูกเนาะแล้วก็หลังมาก็ถูก
อืม
แต่แม่ก็ซื้อตัวละห้าบาทสิบบาท
อืม
แต่ YouTube ไม่มี
หลานเคยไม่ให้สักละสองร้อยป่ะ
จ้ะ
หลานเคยไม่ให้ซื้อป่ะให้น้อยแท้
โอ้ยมัวแต่หลงไปไหนก็ไม่รู้หรอกหลานเคย
หลานเคยไม่เอาตังค์มาให้
อืม
ไม่เอา
อืม
หลาน
ตังค์มา
ครับ
เคยลืม
หลานเคยหลานเคย
หลานเคย
ขี้เหนียว
บอกว่าคิดที
ขี้
อืม
อ่า นอนฝันเห็นเลขลอยมาทีละตัวทีละตัวทีละตัว
อืม
จ้ะ
มันลอยเป็นแถวมาอย่างนี้ใช่ไหม
จ้าลอยเป็นแถวมาหกตัวเลยนะคุณ
อืม
จ้า
ตัวสีอะไรล่ะคุณยาย
ตัวสีแดงเลย
อืมตัวสีแดงเลย
จ้ะ ลอยมาทีละตัวทีละตัว
ลอยมากี่ตัวล่ะคุณแม่
หกตัว
โอ้โห
หกตัวเลย
ลอยมาหกตัว
แล้ว พอเห็นลอยมาก็ตกใจอุ้ยเลขอะไรตัวแดงๆลอยมาก็ตกใจตื่น
อืม
ตื่นอุ้ยนี่เรานอนฝันเขียนไว้เลยแล้ว
ลุกเห็นไหมกลางดึกเลย
เออตื่นมาเอาดินสอดำเขียนไว้เลยนี่
อ่ะ
รางวัลที่หนึ่งเลยตัวนี้หก
เขียนไป
อุ้ย
ตัว
พร้อมๆกันเลย
มันลอยมาตัวไหนก่อนล่ะแม่
นี่
อ่ะ
ตามนี้แหละค่ะ
อืม
ตัวไหนครับแม่ลองพูดก่อน
นี่นี่
เลขเลข
เลขสี่
อืม
เลขลอยมา
จ้าลอยมาทีละตัวทีละตัว
สี่ลอยมาแล้วก็มี
เจ็ด
เจ็ด
มี
ลอยมาทีหลัง
สองมีห้ามีหกมีสอง
อ่ะถ่ายเอกสาร
สี่
จ้ะ
ลอยมา
ขยายความให้คุณแม่หน่อย
เจ็ดลอยตาม
จะได้ชัด
มันมองไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
แม่เอาดินสอเขียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเขียน
ไม่ไม่มีไม่มีเมจิกเออจ้ะ
ใหม่ครับเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียน
อ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ลงลงพิมพ์มาเอง
ใหม่แม่แม่ไม่ไว้งั้นเลยครับ
มีคนแก่โอ้มีคนแก่ เจ็ดคนเขาตาย จ้ะ เดินไปเห็นคนแก่เจ็ดคนตายแม่ก็เลยตีเป็นเก้าศูนย์เจ็ด
อืม
จ้ะ สองตัว
วันถัดมา
จ้าวันวันมาอีกสองวันสามวัน
วันมา อีกสองสามวันก็มาฝันอีก
จ้ะ ฝันอีก อันนี้
ก่อนก่อนหน้าคุณแม่ฝันนี่คุณแม่ได้ทำอะไรไหมได้จุดธูปจุดเทียนบอก
ก่อนนอนแม่ก็จุดธูปไหว้พระ อ่า นั่งสมาธิทุกวันเลยจ้า
อืม
ข้าวเหนียวเป็นเหตุ
กิจวัตรของแม่
ก็ ก็บอกกล่าวเป็นประจำอยู่แล้ว
จ้าเจ้าที่เจ้าทาง ลูก
แล้วก็
ยากจนขอโชคขอลาภอะไรอย่างนี้นะ
ฝันฝันเห็นว่ามีคนเสียชีวิต
เก้าศูนย์เจ็ดเนาะ ความฝันเลขความฝัน
จ้า
ทั้งหมดเจ็ดคน
จ้าคนแก่
มีแต่คนแก่ทั้งนั้นเลย
มีแต่คนแก่ตายแล้วเจ็ดคน
อืมเจ็ดคนเสียชีวิตทั้งหมดเจ็ดคน
จ้า จ้าจ้า
แล้วเก้ามายังไงเก้ามา
ก็แก่ไงคนแก่ก็แม่ก็ตีเป็นเก้าตายก็ศูนย์เจ็ดก็เจ็ด
อ๋อแก่ก็เก้า ศูนย์เจ็ดก็เจ็ดก็เจ็ดอ๋อ
จ้าแม่จะตีอย่างนี้
เก้าศูนย์เจ็ดนะอันนี้
แต่ไอ้หกตัวนี่ลอยมาก่อนต่องวดเลย
ครับ
ฝันต่อ
ไอ้หก
ชี้มือไปหน่อย
งวด
หกตัวนี้ได้ได้ก่อน
จ้า
ก่อน
ก่อน
ฝันวันโกนหรือวันพระวันอะไรแม่
ไม่ไม่ก็นอนธรรมดานี่แหละ
นอน
นอน
กลางวันหรือกลางคืน
จ้ะ นอนกลางคืนจ้ะ
กลางคืน
นอน
ลอยมาทั้งหกตัวเลย
วันธรรมดา จ้าลอยมาทีละตัวทีละตัวนะลูก
เห็นลอยมาทีละตัวทีละตัว
จ้ะ
เรานอนอยู่ในความฝันเรานอนหรือเรานั่ง
จ้านอนในความนอนค่ะ
อ๋อเรานอน
ในความฝันน่ะ
ในความฝันคือเรานอน
จ้ะ นอนแต่เห็นเลขลอยมา
นอนแต่เห็นมองเห็นเลข
จ้ะพอครบหกตัว ตกใจตื่นโอ้เรานอนนี่หว่าเออเรานอนฝัน
อ๋อ เอาแบบเอาแบบตกใจตื่นแบบแบบอาภาพรนครสวรรค์นะ
จ้า นั่นแหละ
อืม
อ่ะ
ตกใจตื่นเลย
มันก็ตกใจตื่นเนี่ย
จ้ จ้ะ อันนั้นแล้วแต่ร้านเคย
แล้วแต่ร้านเคย
แล้วแต่ร้านเคย
พิพิจารณา
อืม
โอ้ยว่าแต่จะตายไม่ได้เห็นหน้า
อ่ะ
อืม
อืม
ชูให้หน่อยถูกไหมครับ
โชว์เลย
แต่บาเช็คแล้วเตรียม
ผมเขียนถูกไหม
ถูกค่ะถูกตามนี้เลยค่ะ
แล้วนี่ เช็คตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคุณครูคุณครูสถาพร
ตามนี้เลย เออ
ไม่นู่นคุณครูอยู่นู่นอันนี้นักเรียน
ครับ คุณครู
<laughs>
<laughs> นักเรียน
ไปสมัครเรียนอีกแล้วไม่รู้จะ
อ่ะอธิบาย
อ่ะแม่
ไปไหวไหม
อ่า
อธิบายแต่ละตัวให้ฟังก่อนครับ
จ้ะ เลขอันนี้แม่นอนฝัน
ครับ
อืม
จ้ะนอนฝันว่าเห็นเลขลอยมา
อืม
อ่ะเลขที่หนึ่งก็คือเลขสี่เลขที่สองก็คือเลขเจ็ดเลขที่สามก็คือเลขสองเลขที่สี่ก็คือเลขห้าเลขที่ห้าก็คือเลขหกเลขที่หกก็คือเลขสอง
อืม
ค่ะนอนหลับแต่นอนฝันเห็นอย่างนี้พอพอตื่นมาอ้าวเรานอนหลับนี่เรานอนฝันนี่หว่า
อืม
จ้ะไอไอไอที่เห็นลอยมาเหมือนนั่งนั่งดูน่ะจ้ะเหมือนนั่งเห็นเลขลอยมาน่ะแต่ตัวเองน่ะพอตื่นมาอ้าวเรานอนฝันเนี่ย
ครับ อืม อืม
จ้ะ